มีทั้งหมด 5 รางวัล 3 รางวัลและผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมอีก 1 รางวัลนะครับ
จะมาแข่งบอลใช่ไหม โอเค
ผู้สอนยอดเยี่ยมจะได้หน้าประตูจุกจิกฮะทางอุตรดิตถ์ก็สองลมก็สนุกฮะ ด้านในก็ยังเคี่ยวกันอยู่ฮะยังนำแค่1-0ฮะบีเอสซ็อกเกอร์จากสุโขทัย นำพิษณุโลกเอฟ
โอ้โห นักบอล8 ขวบ
นึกว่ามาเรียนเลิกพักไปกินน้ำไปกลับมาเฮ้ยโอ้โห อันนี้บอลแข่งไม่ใช่บอลเลิกเรียนที่ไหนแล้วมา ขอโทษนะฮะนึกว่าเรียนอยู่ <laughs> มาเล่นเสร็จไปกินน้ำใจเย็นโลกกลับมาก่อน เฮ้ยนี่จ้า โอ้โห บอลแข่งไง ไปซื้อ ในชุดนี้ถ้าเรายังไม่ปล่อยตัวจริงนะตัวนี้ฟิตที่สุดของเรานะเรามีทีเด็ดหมายเลข22ฮะ นี่นะฮะถ้าปล่อยลงแล้วพวกท่านจะหนาวผมบอกเลยนะสองลมนะลองระวังนะ22เราวอร์มแล้วนะฮะ น้ำแข็ง เอาแล้วฮะ เดี๋ยวขอโทษฮะปังปอนครับปังปอนโอ๊ตออกมาก่อนลูกออกมาก่อนลูก บ้านเราก็จริงอย่าไปเอาเปรียบเขาออกมาก่อนลูกใจเย็นๆเดี๋ยวได้ลงเดี๋ยวได้ลงมา นั่งก่อนบอกแล้วตัวนี้ฟิตฮะถ้าได้ลงแล้วหนาวฮะตัวนี้พร้อมลงเสมอ มาชมการแข่งขันครึ่งเวลาหลังฮะ2 ประตูต่อ 0 สองลมซ็อกเกอร์สกูลจังหวัดพะเยา นำอุตรดิตถ์นะฮะทีม B ฮะในรุ่นอายุ 8 ขวบอยู่ฮะ 2-0 มาแล้วฮะตัวจี๊ดเพิ่งลงใหม่ๆฮะเพราะเราจะมีพลังคนละ2 นาทีฮะ โอลิวน็อกไปมากนะ แอนฟิลวิ่งในดีแอนฟิล มองเพื่อนแล้วปลายยาวโอ๊ตอยู่ไหนโอ๊ตโอ๊ต โอ๊ตมา อาจารย์ <laughs> โอ้ตกใจกับเพื่อน <laughs> โอ๊ตโอ๊ตเอา โอ๊ตโอ๊ตฟาวลูกโอ๊ตโอ๊ตฟาวฟาวตรงนั้นลูก เอาโอ๊ตยิงเลยโอ๊ตเอา ตัวนี้เคยทำประวัติศาสตร์มาแล้วนะปั่นไซโค้งเข้านะตัวนี้ฮะ นี่ฮะ ตัวนี้ตัวปั่นไซโค้งบอกโค้งมาข้างหลังฮะเป็นลูกสูตรฮะเป็นลูกสูตร เอาฮะมองหาบอลเจอไหม ตีตัวยาวแล้วสองลมไปแล้วหมายเลขที่ 20โอ้โหหลอกฮะ โอนิว โอนิว โอนิววิ่งไงลูก โอ๊ตถ้าไม่ยิงนะไม่ให้เล่นแล้วนะโอ๊ต โอ๊ตเรียกบอลหน่อยดังๆสิ <laughs> แว่เฉียดหน้าประตูไป แม่ซี่ครับน้ำร้อนกดเอาตรงหลังเคาน์เตอร์ได้นะฮะแม่ซี่น้ำร้อนอ่ะ แอนฟิลด์คนนี้แหละแอนฟิลด์เนี่ยฮะเด็กสร้างของลิเวอร์พูล นี่ฮะล็อกอยู่กับที่ไปข้างหน้าไม่ได้ฮะ ป๊าป๊าอยู่ไหนวะ กลับไป train หน่อยป๊าป๊า train หน่อย ป๊าป๊าต้องไป train นะฮะ มาฮะตัวนี้อันตรายบอกแล้วหมายเลข22นะฮะอย่าให้ได้ลงนะฮะเดี๋ยวคอยชมฮะ มาฮะ วันนี้เกมหยุดโลกระหว่างเบอร์คลาสนะฮะ และสองลมอะคาเดมี่มาชมอยู่ด้วยนะฮะพี่หนิงนะฮะ ไปแล้วฮะติดเครื่องได้ไหมติดโอ้โหลูกนี้ฟาวล์ไหมอาจารย์ อ๋อไม่ใช่เหยียบบอลล้มเอง โอ้เป็นคนที่ทุ่มเทมากฮะ มาแล้วลูกนี้เป็นไงน้ำแข็ง นินจานินจาติดเครื่องครับนินจาไม่หลุด โอ๊ตโอ๊ตเอาหน่อยโอ๊ต หมายเลข22ไปอะไรตาม เปิดมาหลุดหลุดว่ายังไงมาเอ้าเอ้า โอ้ เป็นเรื่องเลย นี่ทัชสัมผัสโค้ชนิดนึงฮะ3-0นะสองลมซ็อกเกอร์สกูลขึ้นนำอุตรดิตถ์ยูไนเต็ด ฮะแผนเราฮะกองหน้า4กองหลัง2ฮะ เราเริ่มปรับตำแหน่งกันแล้ว โอ๊ตยิงหมายเลข2ดูคอยดูตัวนี้บอกแล้วนี่ นี่ นี่เอาอดเอาอดเอาอด อดเอาดิ บอกแล้ว22อย่าให้ได้ลงนะฮะ เฮ้ยโอ๊ต นี่ต้องคอยกระตุ้นนะตัวนี้ต้องคอยกระตุ้นนะน้องโอ๊ต ไปแล้วฮะ ยังติดน้ำแข็งอยู่โอดิวฮะ108นะคุณปูเป้ฮะ วันนี้ให้เกียรติมาให้กำลังใจน้องๆที่สนามฟุตบอลญาติเทียมอุตรดิตถ์ยูไนเต็ดฮะสำหรับสนามกลางแจ้งฮะทีมแพร่ยูไนเต็ดฮะเอาชนะทีมพิษณุโลก FA 2016ด้วยสกอร์4-1อยู่ในช่วงท้ายเกมแล้วอุตรดิตถ์ต้องบุกแล้วฮะ อุตรดิตถ์ต้องบุกแล้วฮะถ้าไม่บุกไม่ทันนะฮะ มาแล้วเจ้าโอ๊ตนี่ฮะอันตรายโอ๊ตเร็วดิ โอ้ไม่ทันครับ เยี่ยมฮะ ผลปรากฏว่าทีมสองลมซ็อกเกอร์สกูลจากจังหวัดพะเยาว่าเอาชนะอุตรดิตถ์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์4-0